อ่าโอเคนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเดิมทำเกษตรเคมีนะครับเมื่อสักก่อน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราทำเคมีเราทำเชิงเดี่ยว ทำนาหมดเลยครับที่ตรงนี้ประมาณสิบไร่ทำนา พอเสร็จจากฤดูทำนาแล้วก็ขายให้โรงสีอยู่แค่นี้ครับใส่ปุ๋ยฉีดยาจ้างทั้งหมดครับ ขายโรงสี ตันละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วก็อยู่อย่างนี้ครับ ก็ทีหลัง ก็เบื่อทำนาครับว่าเออเราทำเชิงเดี่ยวมันไม่เหลืออะไรหรอกครับทำนาไร่ละพันเนี่ย นะครับก็เลย ก็เลยเอ่อมาทำเกษตรผสมผสานนะครับวันนี้เราก็มาทำเกษตรผสมผสานหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะลดพื้นที่นาเหลือสองไร่นะครับขุดบ่อปลานะครับทำระบบเกษตรอินทรีย์ก็คือ บริบทของสิบกว่าข้อเกษตรอินทรีย์มีแนวกันชนมีบ่อพักน้ำ ลดใช้สารเคมีทุกชนิดนะครับเอาอะไรมาใช้ทดแทน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ยังไงเอาอะไรมาใช้ทดแทนเราต้องเรียนรู้ เราต้องมีนะครับตรงนี้นะครับก็เลย อ่ามาข้อที่หนึ่งนะครับในเรื่องของความคิดที่เริ่มนะครับ ก็คือ อ่าการนำเทคโนโลยีในการปลูกพืชผักในรูปแบบนะครับเราเราปลูกพืชผักสลัดนะครับเราใช้ เทคโนโลยีระบบอัจฉริยะนะครับคือระบบอัตโนมัติในการรดน้ำเราไม่ต้องไปยืนรดสายยางหรือว่าต้องไปกดสวิตช์อะไรนะครับได้เวลาเขาทำงานเองนะครับเขาทำงานเอง นะฮะเวลาเก้าโมงเขาก็เริ่มทำงานแล้วตั้งเวลาไว้สิบนาทีก็รดน้ำให้เราสิบนาทีนะครับโดยระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ อ่าแล้วก็ ใช้ผักยกโต๊ะนะครับยกพื้นเพื่อที่จะ สะดวกในการทำนะครับโดยเฉพาะคนสูงอายุหรือว่าไม่ต้องมานั่งนะครับลดการระบาดของโรคแมลงลดการระบาดของโรคหมัดผัก อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็มีความสะดวกก็เราทำน้อยแต่เราได้ตังค์เยอะใช้พื้นที่น้อยๆได้ตังค์เยอะเหมือนสโลแกนของทางธกสก็บอก ครึ่งไร่คลายจนครับครึ่งไร่ก็ทำเงินแสนได้นะครับไม่ต้องสิบไร่ยี่สิบไร่ตัวใช้เคมีต้นทุนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นตรงนี้ครับ ทำนานะครับใช้วิธีการโยนข้าว โยนข้าวนะครับแล้วก็ ลดต้นทุนการผลิตนะครับคือลดเมล็ดพันธุ์ข้าวเหลือแค่ประมาณสิบสองกิโล ต่อไร่นะครับเราใช้เพาะกล้านะครับแล้วก็ สารเคมีทุกชนิดนะครับเราไม่ใช้เลยตรงนี้ปุ๋ยเคมีเราไม่ใช้เลิกใช้เลยครับพวก ยาเคมี ยาคุมฆ่าหญ้าใช่ไหมชาวนาเดี๋ยวก็จะฉีดยาคุมฆ่าแล้วแหละพอได้สิบสองวันหวานนะแต่ของเราไม่ต้องครับของเราเนี่ยโยนเสร็จ สองวันเราปล่อยน้ำเข้าไปคุมหญ้าเลยนะครับปล่อยน้ำเข้าไปคุมหญ้าแล้วก็ใช้ แหนแดงเข้าไปควบคุมหญ้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะบดบังแสงแดดไม่ให้น้ำก็ไปจะบดบังไม่ให้ หญ้าขึ้นวัชพืชขึ้น ข้าวดิดข้าวเด้งที่มีปัญหานะครับใช้ข้าวนาโยนจบเลยครับ ข้าวดิดข้าวเด้งข้าวเดือย หญ้าข้าวนกอะไรต่างๆครับจบครับจบโดยการทำข้าวนาโยนหรือนาดำก็ได้นะครับแต่ว่าเราใช้แหนแดงตรงนี้คือเป็นการลดต้นทุนการผลิตแหนแดงนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็มูลสัตว์ที่เราใช้ตรงเนี้ยก็ถือว่า ได้ผลผลิตนะครับ ดีมากครับเราทำสามสี่ปีเนี่ยเราได้ผลผลิตถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่า เกษตรอินทรีย์ทำได้จริงครับ ถ้าไม่ลองไม่รู้ ถ้าไม่ทำไม่รู้นะครับ ถ้าเราปฏิเสธอยู่เราก็ไม่ทราบนะครับ นะครับ ก็ เอ่อนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ มีไม้ผลฝรั่งตอนนี้เราหมดอายุแล้วปลูกเมื่อปีห้าแปดฝรั่งมันหมดอายุมันเกือบสิบปีแล้ว ตอนนี้เราก็ปลูกพืชทดแทน นะครับ ที่สำคัญนะครับ เราใช้จุลินทรีย์มาใช้ทางการเกษตร จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ธรรมชาติเนี่ยในร่างกายเราประกอบไปด้วยจุลินทรีย์เป็นล้านล้านเซลล์ล้านล้านเซลล์ครับ ตั้งแต่ ระบบย่อยต่างๆ ทั้งแบคทีเรียทั้งทุกอย่างนะครับเป็นจุลินทรีย์แล้วแต่มันจะเกิดโทษหรือเกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นการเกษตรก็เหมือนกันครับ ถ้าเรารู้จักใช้จุลินทรีย์นะครับ มาก่อให้เกิดประโยชน์เนี่ยไม่ต้องไปใช้เคมีหรอกครับ เคมีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่จุลินทรีย์มันมีอยู่ตามธรรมชาติ นะเกิดโรคก็เกิดจุลินทรีย์แล้ว แต่เราแยกยังไงจุลินทรีย์ไหนมีประโยชน์ อันไหนไม่มีประโยชน์ อันไหนใช้การเกษตร อันไหนใช้ยารักษาโรค อันไหนใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเห็นไหมเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์เนี่ยที่บ้านผมเนี่ยก็จะเต็มนะครับ ไม่ว่าจะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาวิจัยมาแล้วเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ใช้ในนาข้าวใช้ในการเกษตร ใช้ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เขาประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ญี่ปุ่นว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาใช้ในการอุตสาหกรรม ในการระบบย่อยบำบัดนะครับ ใช้ในการเกษตร ใช้ในการปศุสัตว์